เทวนวามาเรนวาพมมุนาวาเกนจิวาโลกาสมินติภุมมานังเทวานังสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุจราตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงตาวะติงสานางเทวานางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงยามานังเทวานางสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงตุสิตานังเทวานางสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัตธมนุษสาเวสูงนิมมานรตินังเทวานางสัทธังสุตวาปารนิมิตตว่า สวัตตีเทวาสัทธมนุษสาเวสูงปรรนิมิตตะว,สสวัสตวัตตีนางเทวานางสัตว์ทางสุตวาพรมมากายิกาเทวาสัตธมนุษสาเวสูงเอตัมภคะวตาภารานสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตลังธรรมมะจักกลางปวัตติตังอปปติวัตติยังสมเนนวาพรม,มเนนวาเทเวนาวา มาเลนวาพัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหัตเตนะัพเนนะเตนะมุหุเตนะยาวัพพัมมะโลกาสัตทอัพุทธคัสขันจิอายันจะทัสะส,ะสะหัดส,สีโลกาธาตุยังกัมปิยัมสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปามโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุลโหสิอติกัมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอัตถโขภะควาอุทานังอุทานเนีสิัญญาอัญญาสิวัตตะโกโกทัญโยอัญญาสิววัตตะโกโพโกทัญโยติอิติหิหังอายัสัมโตกโกทัญยสสะอัญญาโกทัญโยเตวะวะัตนามังอโหสิติ ก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนโสสุขโตโลกะวิทูนุตโลบริสธรรมะสารทิสทัตเทวมนุสานัานางพุทโภะควาติสิบธรรมานุสติสวากขาโตภควาตาธรรมโมสัมธิติโกกาลิโกหีปัสโกโอโกปัยิโกปจจตังเวทิตะโพวิญยูหิติสิบเอ็ดสังคานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุทธคานิอัฏฐปุริสปุกลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกะระนียโอนุตตรังบุญญาเกตังโลกสาสติสิบสองสัคกตวาสัคกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตมังวะลังฮิตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชนโสทินานัสันตุปัทถวาสเพทุกขาวูปัสเมตุเตสัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะลังปะลิลาหูปัมสมะสมะนัง ธรรมเตเชนะโสตทินานัสันตุปัตถวาสเพพระยาวูปสมเมนตุเตสกตวาสังคารตนังโอสัทังอุตมังวะลังอหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสตทินานัสันตุปัตถวาสเพ,พโลกคาวูปสมเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินมัญชน ยาสนาคตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังและสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกาลาทโยพุทธ,ธาทาวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเตเกเต αι, มุนิสลาสีเสปฏิทิวโตไมหังพุโทโธ ธรมโมทวิโลจนเนสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสพคุณากะโลหัตยเยเมอนุรุตโทสาลีปุตโตจะทักคีเนโกทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคลานโนจวามะเกทักคีเนสวาเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสตโตปฏิภาคัสมิงสุยโยวะปะพังกโลนิสินโนสิรส,สัมปนโนโซวิโตมุนิปุงควกุมาลกัสโปเทโลไมเหสีจิตวาทโกโซไม่หังวัฒเนนิจ,จังปฏิทาสิคุณากโลปุโนโนกุลิมโลจะอุปรีนันทสศีวลีเทลาบัญจอิเมชาตานรา,าเตตีลกามามาเสสาสิติมหาเทลา วิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเถราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาสิยเตเชนะอังคบังเกสุสันทิตาลัตานังปุรโตอาสิทักกิเนเมตสุตตกังทัชักังบัญชโตอาสิวะเมอังคุริมาละกังขันธโมระปริตัญจะอาตาันติยาสุตตกังอากาเสชะตานังอาสิเสษสาปากาลิสันทิตาชินานาวัลสังยุตตาสตตปาระรังกตาวาเตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชตุป,ปาาัทวะอเสสะวินิยังยันตุ อนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิตเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเชลชินาปัญชาลามัชฌะไมหิวิหารันตังไมหิตะเลสัถาปะเรนตุมังสพเต,เตมหาปุริสาสภาอิเจวามันโตส,สุขุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชุตูปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะละโยสัทธามานุภาวะปาริตโตจจรามิชินาปัญชเลติ สิบสี่บทสวดพาหงมหากาผพาหงสหสมพินิมมิตสาวุธทธันตังคีเมขลังอุทิตโคลาเสนามาณธานาที่ทำรรมวิธินาชิตะวะมุนินโทตันเตชะสาภววุเตชัยมังขลสนิมาลาติเลกามพิชุชิสัพัสสัพพรติงโครัมปนาลวักกามัคหัต มะทัทยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคลานินาราคิลินขชวรังอติมัตตภูตังทาวัคคิจัอมสนีวาสุธารุนันตังเมตตมุเสกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยมังคลานิอุคิตตักครับ คมาติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปทถังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขาตามโนชิตตวามุนินโตตันเตชะสาพระวัตุเตชยมังคะลานิกัตตวานากัตถมุทลังอิวะคับพินียาจินจายตุตตวจนะชนะกายามัดเชสันเตนโสมวิธินาชิตตวามุนินโตตันเตชะสาภวัตุเตชยมังคลานิ สัจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปเชืติโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชัยยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทธังมหิตถิงปุตเตนะเถระพุชเคนะถ้ามาปยันโตอิททูปเท สวิตทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคลานิทุกขาหาทิทิพุชเคนะสุทัตธาหัตถัง พม,มังวิสุทธิชุติมิทิพกาพิธานังยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจาาปวตุเตชัยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังละธคาถาโยวาจโนทินตินีสัลเตมะทันติฮิตตวานเนกะวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิขเมยนรโยสปันอธทิะ เมยยาโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานีนังปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลศกยานังนั้นที่วัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเลอปลาชิตตปันลังเกศีเสบัวิโปคะเลอภิเสเกสปะพุทธ,ธานังอคกับปัตโตปโมติสุนะขัดตังสุมังคังสุบาพาตังสุหุทธิตังสุขนโนสุมุหุดโตจ่สุยิตถังธรรมจารสิธรรมจา วิสุปัททะคีนางกายะกรมมังวาจากรมมังปททกีนางปททะคีนางมโนกรมมังปณิทิเตปัททกคีนาปัททะคีนานิกรตะวานารพันตัดเทปัททกคีเนพระวัตตุสัพพังฮารังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพังคารังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุีพระวันตุเตพระวัตตุสัพพังคารังลักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ ตถาโสดทีพระวันตุเตสิบห้าปติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรม,มะทาเนพวะวตาธรรม,มะทาเนนาพวันตุปูชิตา สดทิ้งกะลุนเตท,ทวิหาระมันทะเลเทลาจะมัดชานาวกาจะพิขโวาสาลามิกาทานาปติอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเต ชะลาผุดชาเยปิจอันทสัสมภาวาสังเซทชาตตทโวปาปติกานิยานิกังธรรมมาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขาสกะลรณตุสังขยังท้าตูจิลังสตังธรมโมธรรมัตทลาจะปุกคลา สังโฆโหตุสมักโควาอัตถายาจาหิตายาจาอัมเฮรักขตุสัตมโมสัพเพปิธรรมมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามาธรรมเมอริยปเวทิเตปะสนนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศสาสเนสัมมาทาลังประเวชันโตกาเดเทโวประวัตสตูวุทิงพาวาย,ยสตานังสมิธทงเนตุเมธนิงมาตาปิดตาจะอัตชังนิจจังลักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมณราชาโน ปัจจังลักขันตุสัพพธาสิบหกเทวตาอวียโยชนะคาถาทุกขปัตาจะนิทุกข,ขาพยาปตาจะนิพยาสโสกปัตาจะนิสโสกาโหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัพ สัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัตายาสีลังลักขันตุสัพพะภาวนาพิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสดทีโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสธิโหนตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธิโหนตุนิลันตลังสัพเพพุทธาภรปต,ตาปจเจก,กานันจะยังพลังอาหารหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโสสัพเพ พุทธาพรปัตตาปจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะักะขังพันธามิสับปโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพปโสส ille ille. ัพเพพุทธาพรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพรปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพรปตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจจเตเชนาลักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปิตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจจเตเชนาลักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปิตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจจเตเชนาลักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปิตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจจเตเชนาลักขังพันธามิสัพปโส ้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประณิษฐ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธย,ยายมน และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เป็นให้เปี่ยมไปด้วยอนุภาพแห่งพระปลิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการ,ก,รกาเถิดสาธ บุญกุศลของข้าพระเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตะภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรค และมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวานสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิที่พรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภะ,ะเถอขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่าน